วจิหรอวจิเขาถามหน่อยถ้าแบบถ้ามีคนสนใจแบบอยากจะเอาแพะแบบเนี้ย
อ่าฮะ
สามารถติดต่อได้ที่ไหน เบอร์
เบอร์ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองแปดแปด
สองแปดแปด
สองห้าห้าสอง
สองห้าห้าสองนะฮะฟาร์มแพะนี่จะอยู่ที่เขาเรียกอะไรตรงนี้มาอยู่บางเกาะใช่ไหมใช่แล้วก็ฟาร์มแพะตรงนี้จะมีเยอะมากแต่ถ้าทุกคนอยากได้ตรงนี้คือติดต่อเบอร์ที่อาเบให้เมื่อกี้เนาะเออข้างบนนะตัวสวยๆมากทุกคนสวยจริงๆเดี๋ยวนี้ก็จะกลับไปอยู่ไปอยู่มาเฮแล้วนะ ห้ามดื้อเนาะ <laughs> สวัสดีนะครับทุกคนพบกับรายการ V ครับทุกคนตอนนี้พี่วีอยู่ที่ฟาร์มนะเปาะจิอยู่ที่มาลายูบางเกาะนะฮะวันนี้ทุกคนพี่วีมาเอาน้องแพะอีกแล้วนะฮะสามตัวนะฮะซึ่งวีจะบอกว่าแล้วหิมะตกแรงมากทุกคนแล้ววีมากับรถ บี เอ็ม เนี่ยเนี่ยเนี่ยรถ บี เอ็ม นะฮะราคาสิบสองล้านบาทนะฮะเดี๋ยววีจะพาน้องกลับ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 ไปที่ฟาร์มนะฮะซึ่งน่ะเขานู่นอยู่บนนู้นแล้วเนี่ย เราเอาแพะแล้วหนึ่งแล้ววีขับขับรถ บี เอ็ม มาเก็ตโดนฝนแบบคือแบบเปียกหมดเลยนะฮะเออที่วีเอาแพะตรงนี้คือจะเป็นพันธุ์แพะนมอ่ะเออแพะนมอ่ะเดี๋ยววิชาคนได้ดูว่าตัวใหญ่หรือไม่ใหญ่นะฮะเออเดี๋ยวไปดูกันข้างบน นี่ทุกคนตัวที่วีอยากได้นะฮะนี่นี่สามตัว เขาเรียกพันธุ์อะไรตัว
อ่าไปถามมั่วอย่างนี้
เออซาแนนนี่แหละ อ่าลูกจะเป็นตัวเมียทั้งสองทั้งสองเลยก็จะเป็นสามสามตัวนี้คือตัวเมียหมด อืมยังมีเยอะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวไม่ใช่
เจ้าของฟาร์มเป็นนามปะปะจิแหละ
อ่าฟาร์มจริง
เออเจ้าฟาร์มปะจิอยู่ที่มาเรียวบางเกาะ นี่ก็เยอะเออ เดี๋ยวก็ต้องขึ้นบนรถ บี เอ็ม แล้วเนาะ <laughs> บนรถ บี เอ็ม แล้วต้องกลับไปบ้านแล้ว เนี่ย
ตัวตัวผู้นั้นที่จะขายขายเท่าไหร่ไหน สอง
ตัวผู้นั่นเหรอ
อ่าอ่าสวยอยู่ไปดูได้
อ๋อ
ทำทำพ่อนี่ดีเลย
ทำพ่อพันธุ์อ่ะ <coughs> เดี๋ยวให้ไปดูตัวผู้ มีหลายสายพันธุ์มากทุกคน
ฝั่งนู้นอ่ะดูดูฝั่งนู้น
ไปได้เหรอ ต้องอ้อมมาทุกคนนี่ เดี๋ยววีให้ดูตัวผู้นะฮะ ตัวผู้นี่ไง จะเอ๋กินอะไรครับกินอะไรครับ สวยมาก สวยมากทุกคน หมื่นสองฉันไม่มีตังค์จะซื้อเธอไปอยาก ฉันมีตังค์ก่อน สวยนะ เออสวยมาก อกเล็ก เยอะมากทุกคนแบบดูแล้วมีความสุขมาดูแล้วแบบ happy อ่ะมาดูแบบธรรมชาติหมดเลยดูดูบรรยากาศบรรยากาศ เนี่ยตอนนี้แบบ แม่ พี่เขากำลัง จะขึ้นบนชอเล่เอาน้องขึ้นบนชอเล่เลย เนี่ยไม่ใช่ชอเล่หรอกรถ บี เอ็ม อ่ะทุกคน นี่
เจ๊วะ
แกสดาเลยป่ะ เงาโอเค
Dah, ikan.
นี่ขึ้นแล้วอุ๊บ สูงมาก ปกติยกคลอดกี่ตัวไปปกติสองตัวเหรอ
สองตัว
เคยมีสามไหม
ไม่เคย
ไม่เคยใช่ปะเดี๋ยวรอบนี้มีสามแน่
อ่า
ค่ะ อืมขึ้นแล้ว ตอนนี้ทุกคนน้องแบบซนมากดูเลยวิ่งไปแล้วโอ้โอ้โอ้ ได้ลูกสองตัว ซนมาก เออ เราต้องรอก่อนนะ ไม่ต้องลองแม่เธออยู่ข้างล่างนู้น นู่นน่ะแม่อยู่ตรงนู้น ร้องเหมือนตัวเองเจ็บเลยอ่ะ อืมสองตัว เออ ฟังมาก ปอจิ ตามมาปอจิหรอปอจิเขาถามหน่อยถ้าแบบถ้ามีคนสนใจแบบอยากจะเอาแพะแบบเนี้ย
ฮ่าฮ่า
สามารถติดต่อได้ที่ไหนเบอร์
เบอร์ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองแปดแปด
สองแปดแปด
สองห้าห้าสอง
สองห้าห้าสองนะฮะฟาร์มแพะนี่จะอยู่ที่เขาเรียกอะไรตรงนี้มารีบางเกาะใช่ไหมใช่แล้วก็ฟาร์มแพะตรงนี้จะมีเยอะมากแต่ถ้าทุกคนอยากได้ตรงนี้คือติดต่อเบอร์ที่อาเบให้เมื่อกี้เนาะเออข้างบนนะตัวสวยๆมากทุกคนสวยจริงๆอ่ะเดี๋ยวนี้ก็จะกลับไปอยู่ไปอยู่มาเฮแล้วเนาะ ห้ามดื้อเนาะ <laughs> ห้ามดื้อเนาะ ฝนตกตอนนี้วียังไปไม่ได้นะเพราะหิมะตกตกแรงมากทุกคนนะตกตกจริงๆนะครับต้องรอให้ฝน หยุดก่อนถึงจะกลับได้วีกลัวว่าวีกลัวว่าแบบน้องแพะจะโดนจะโดนฝนไงกลัวป่วยนู่นนี่นั่น ดื้อดื้อดื้อ ตัวสรุปยังไงนี่ยังกลับได้ไหม ฝนตกหนักมากหนักก็ ไม่เคยพูดแต่ตัวนี้ แขนกล้องเหรอ ดูแพะ <laughs> ดูแพะแล้วหนึ่ง ตอนนี้คือแบบให้อาหารน้องช่วงบ่ายน้องยังไม่ได้กินอาหารเลยทุกคนเนี่ย โอ้ฝนก็ตกน้องหิวก็หิวก็เลย ทางฟาร์มเนี่ยก็จะให้อาหารให้นะเป็นอยู่ในถังอยู่ในนั้นแหละให้มันกินก่อน เออ น้องหิวนั่นแหละ น้องน่ารักมากสีขาวทั้งหมดเลยทุกคน ตอนนี้ทุกคนแบบพี่วิจะกลับบ้านไม่ได้เลยทุกคนฝนตกหนักมากนะฮะแล้วพี่วิสังเกตนะข้างบนด้วย จะมีไฟไฟแบบสีแดงอ่ะจะเป็นไฟที่แบบว่าไฟไล่ยุงนะฮะเออวิก็นั่งงงอยู่เมื่อกี้แบบทำไมไฟที่ฟาร์มแพะมันต้องเป็นสีแดงนู่นนี่นั่นก็เลยแบบงงนะว่าจะเป็นไฟแบบสีขาวปกติแบบนี้ไงพอถามพอถามแบบเจ้าของฟาร์มเนี่ยหรือพอจิเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อไฟสีเนี่ยจะเป็นไฟที่แบบว่าไล่ยุงเออไล่ยุงไม่ให้ยุงมากัดแพะไงเออมันมากัดมาดูดเลือดแบบนี้ไม่อยากให้ไม่อยากให้แพะเสียเลือดไปประมาณนั้นนั่นแหละเออก็เลยใส่ไฟนะฮะแล้วก็ตอนนี้เบิร์วิจะบอกว่าน้องแพะก็อยู่ตรงนั้นอีกนู่นไง เพราะจะกลับไม่ได้คนฝนตกหนักมากนะฮะเออหนักจริงๆน่ะเมื่อกี้ตอนที่วีมาฝนยังไม่ตกพอวีใกล้จะถึงที่ฟาร์มเนี่ยฝนตกหนักมากหนักจริงๆนะฮะเออแล้ววีจะบอกว่าใครที่แบบว่า ชอบแพะหรือเลี้ยงแพะหรือมีฟาร์มแบบนี้สามารถคอมเมนต์มาได้นะฮะคุณเลี้ยงแพะเพราะอะไรทำไมคุณคุณถึงชอบนะส่วนตัวพี่พีวีชอบมากมันเป็นสิ่งที่แบบว่าเป็นสิ่งที่ธรรมชาตินะเวลาเราได้อยู่กับสัตว์ ที่เราชอบมันเรามีความสุขมากๆนะฮะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะสิ่งที่สำคัญนะฮะทุกคนอย่าลืมกดปุ่ม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วิทย์คลิปต่อไปเดี๋ยววิไปกันนะครับทุกคน see you.